ดูในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาค่ะ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจ่อชงยกเลิกการตรวจ RT-PCR ผู้ข้ามแดนหลังเปิดด่านสะเดา 9 วัน ยอดนักท่องเที่ยวยังไม่ถึง 200 คนค่ะ พร้อมเสนอเดินทางแบบ one day trip นำร่องค่ะ นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา พร้อมคณะได้ลงพื้นที่มารับข้อมูลการเปิดด่านรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ณ ด่านสะเดาแห่งใหม่ อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา โดยมีส่วนราชการและภาคเอกชน ร่วมชี้แจงและรับฟังปัญหาหลังเปิดด่านสะเดา ตั้งแต่วันที่ 1-9 เมษายนที่ผ่านมา พบว่านักท่องเที่ยวเข้ามายังประเทศไทยไม่ถึง 200 คน ส่วนคนไทยค่ะที่เดินทางไปประเทศมาเลเซียมากกว่า 600 คน ซึ่งต่ำกว่าเป้าหมายค่ะ
ด้านพันตำรวจเอกณรงค์ชนะภัยคุณค่ะผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสงขลาก็กล่าวนะคะว่าตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 6 เมษายนมีคนเข้ามาในประเทศจำนวน 281 คนด้วยกันแบ่งเป็นชาวมาเลเซียค่ะ 180 คน คนไทย 101 คนค่ะมีคนออกไปประเทศมาเลเซีย 589 คนเป็นคนไทย 411 คนเป็นคนมาเลเซีย 178 คนค่ะซึ่งขณะนี้พบว่ามีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียรวมทั้งชาวไทยค่ะที่เดินทางไปมาเลเซียยังไม่เข้าใจในเรื่องของการลงทะเบียนในระบบของ Thailand Pass แล้วก็ My Janantara ค่ะโดยระบบ Test and Go จะเป็นระบบที่เหมาะกับการเดินทางโดยเครื่องบินและเหมาะกับนักธุรกิจที่มีกิจการในเมืองไทยแต่ไม่เหมาะกับนักท่องเที่ยวชายแดนที่มาแบบระยะสั้นค่ะ
ซึ่งหลังจากรับฟังปัญหารัฐมนตรีการท่องเที่ยวได้ชี้แจงว่าจะนำเสนอข้อคิดเห็นในการยกเลิกการลงทะเบียน Thailand Pass รวมทั้งการตรวจ RT-PCR ค่าประกันโควิด เปลี่ยนมาใช้วัคซีน Travelent หรือพาสปอร์ตวัคซีนและการตรวจเชื้อแบบ ATK รวมทั้งการเสนอให้ประชาชนคนไทยในพื้นที่ชายแดนและคนมาเลเซียสามารถเดินทางเข้าออกภายในวันเดียวหรือ One Day Trip เพื่อการค้าและการท่องเที่ยวชายแดน เนื่องจากระบบเดิมไม่สามารถตอบโจทย์การท่องเที่ยวได้ทำให้ผู้ประกอบการในพื้นที่ชายแดนยังไม่สามารถเปิดกิจการได้ค่ะ
ทั้งนี้นะคะตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีได้มีการวางแนวทางให้มีการยกเลิกการตรวจแบบ RT-PCR มาตรวจ ATK และลดค่าประกันโควิดโดยพร้อมที่จะมีการประชุมอีกครั้งในวันที่ 22 เมษายน 2565 เพื่อที่จะประเมินว่าหลังจากสงกรานต์ค่ะจะมีการระบาดของโรคในช่วงเทศกาลสงกรานต์มากน้อยเพียงใดและในส่วนของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมเสมอนะคะ เป็นการเสนอค่ะให้วันที่ 1 พฤษภาคมนี้จะมีการยกเลิกการตรวจ RT-PCR มาเป็น ATK แทนเพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็การใช้ระบบวัคซีน Travel Lane นะคะให้กับนักท่องเที่ยวฉีดวัคซีนครบทั้ง 3 เข็มไม่ต้องซื้อประกันโควิดค่ะ